เฮ้ยใครมาเต้นอะไรตรงนี้
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๊า
ป๊าพี่เหนือขอตังค์
ขออะไร
ดูเด็กจังเลย
ไม่ไหวไม่ให้
ทรงผมนี้มัน
ป๊าป๊าบอกไม่ไหวไม่ให้
ทรงเดียวกับเนียนะ
ตอนนี้เป็นสมบูรณ์
แต่ป๊าไม่อนุมัติแล้ว
เมื่อวานที่ไหน
สวัสดีครับ
แพนด้ายังถอนเงินเองไม่ได้
พี่ตัวต้องเป็นลุงนะลูก
นั่นแหละ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
นั่นแหละแก้ใหม่แล้วเดือด
ลิลลี่เหรอ
แต่คืนนี้แต่เที่ยงคืน
ลิลลี่เหรอไม่เคยเจอกันหรือเปล่าเคยเจอกัน
แค่นี้นะ
คุณคุณมาก
เดี๋ยวนะเมื่อวานพี่ใหญ่โตไม่ได้
เขาจะเอาเงินไปแต่งรถเขาบอก
คุณเหมือนเหมือนลูกสาวผมเลยนะเนี่ย ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ นึกไม่เส้นโทษโทษโทษนะครับเนี่ยใช่ไหมเหมือนในเส้นเลยอ่ะไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับชื่อพี่แอลลี่
แอลลี่หรอ
แอลลี่
เมื่อกี้หนูก็ทักผิดเหมือนกัน
เออ
ตอนแรกนึกว่าเส้น
เคยเขาบอกเคยเต้นกันแล้วหน้าโรงพยาบาล
ใช่หรอ
พี่ไม่ลองอะไรกัน
อ้าวมีกับอยู่ของเมอร์ได้ไหม
เนียวเนียวดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ก็ซื้อรถเลยหนูก็ซื้อมารับ
เฮ้ยเงินค่าที่ไปเที่ยว
พี่โตสวัสดีครับ
อะไรนะพี่ อะไรนะ
ค่าไปเที่ยวเงินที่ไปเที่ยวอ่ะที่กูจ่ายให้ก่อนอ่ะ
เอ้ยแล้วขาไก่ไปไหนแล้ววะ
ไม่เจอเหมือนกันครับ
เออขาไก่หายไปเลย
นอนเต็มอิ่ม
เมื่อกี้พี่ไปขับ อาร์ สามสองพี่ขับไม่ได้เหมือนกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยม่วงเลยเขาได้นอนนะช่วงนี้
ไม่ไม่ป๊าป๊ามามาขอจิ้มพุงหน่อย
หอมพุงหรือยัง
แต่มันมันไม่
นั่น
หอมพุงพุงป่องหรือเปล่าพุงป่องหรือเปล่า
ไม่ได้กินข้าว
ไปกินข้าวมาก่อน
ลุงเนี่ยมีเวลาจะฟ้องหมูบอกว่าหมูใส่เสื้อตัวเนี้ยแบบคู่กับลุง
อันนี้ไม่มีทักมีทายกันเลยนะ
แล้วหนูชวนด้วย
พี่เนสวัสดีพี่
ลุงเนสวัสดีค่ะ
ลุงเนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถอดมันไม่เปลี่ยนเลยนะชุด
หมู หมูได้ใส่คู่กับลุงจริงหรือเปล่า
แบบลูกเสือสามัญครับ
สามัญเหรอรุ่นไหนครับพี่
เห็นไหม
ลุงใส่นะ
หมูก็
รุ่นใหญ่ครับ
พี่เหรอ
โอ้ยเด็กเต็มเลยแล้วอีกคนนึงชื่ออะไร
อันนี้ยิบไก่นี้อันนี้อันนี้ตาทวดถามหน่อยลูกอันนี้อันนี้อันนี้แขนหรือแง่งขาลูก
อย่าว่าหลานนี่หลานลุงนะลูกไอ้ซอสนะ
เวียแต่ให้ด้วยไอ้พวกเด็กตัวเนี้ย
อ่าอะไรอะไรอะไร
เวนมะเขือ
มะเขือ
ผู้ใหญ่มันเป็นเก่งนะแค่โตกว่า
แต่ก็ช้อนได้
ใครอ่ะคนนี้คนนี้ใครคนนี้ชื่ออะไรลูก
ก้าวเล้าแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาไม่ดี
เด็กพวกนี้หน้าเหมือนป๊าป๊าเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็ช้อนเขาให้หรอกชิบหายนี่คือนี่คืออะไรทารัสย้อนยุคเหรอ ฮะ ฮะ ช้อนเขาให้ช้อนช้อนเขาให้
มัดผมคิดว่าเท่ไงยังกับไม้ชิ
ช้อนกูกระทืบเด็กกูเก่งนักกระทืบเด็กอ่ะ
เนี่ยอย่าทำหลานเนี่ยมามาดูลูกมึงเร็ว ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยมาดูลูกก่อนเร็ว
ไอตัวเนี้ยต้องโดน
เฮ้ยอย่าทำหลานไม่อย่าทำหลาน
กระทืบหมดอ่ะ
ไอเนี้ยอย่าทำหลาน
ทำไม
ไม่ได้แก่ตายหรอกตีเด็กตี
ทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมไม่แก่ตายแล้วทำไม ไอ้มะเขือไอ้กระป๋อ
กูกูกู
หมูแพนด้ามีน้องด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระทืบมัน
เขาบอกว่าเขาเป็นน้องหนู
ทำหนูทำไมอ่ะ
ไม่ทำหนู
เด็กกับเด็กกับผู้หญิงนะทำหนูนะตลอดเลยนะ
ชื่ออะไรอ่ะทำอ่ะทำอะไรอ่ะไม่ทำอะไรเลย
ก็ตาตาใช้ส้นตีน เป็นเป็นของตา
ตาสวัสดีครับ
ไม่เลียวมา
พี่เหนียวครับ
ไม่เลียวมา
เฮ้ยมันน่ารักดีนะเนี่ย
มันอุ้มได้ป่ะ เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
แบน แบน
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กตายแล้ว ไอตัวเล็ก
เนี่ยเนี่ย
มองไม่เห็นไอตัวเล็ก
เนี่ยมันนี่หน่อย
อีกแล้ว
ไอตัวเล็ก ว้า
ตาตาเห็นอาชญากรรมแล้วทำไมไม่
ชอบอ่ะชอบส่งเสริม
ไอโดเนีย
เกิดอะไรขึ้นผมไม่เห็น
ว่า
ไอโดเนียไอรินไอรินมีลูกมึงไปดูเร็ว
เฮ้ย
ลูกมึงอ่ะไปดูดิ
นี่ลูกผมตัวนี้พี่ต้นหลบดิ
นี่
นี่ผม
ตัวนู้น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 
หลังมา
มีพ่ออย่างเองนะอับอายชีวิต
ทำไมมีพ่อทำไม ไอชิบหายต้องกระทืบกระทืบกระทืบหน้านี่ช้อนช้อน
พ่อเมื่อไหร่อะถ้ามีพ่ออย่างเองข้าไม่บอกใครหรอก
เออ
อายเขา
โอ้ อายด้วย
ใคร
ตัวนั้นเลิศนะตัวนั้นเลิศอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาถามว่าใครเป็นแม่นี่นับไม่ถูกเลย
เทพเดี๋ยวโซเทพเทพ
ใช่ใช่
กูแทงตัวเล็กได้ปะวะ บุดกิ
ลุงระวังแทงพลาดนะ
ใจร้าย
ไปอันนี้พี่ตั้ง กูอยากกระทืบเด็กว่ะ
นะอย่ามามี ไอ้ที่นี่อย่ามามั่วซั่ว
ไอเนี้ยมึงมึงไม่คุยลูกมึงก่อนนะไม่คุยลูกมึงก่อนนะ
ลูกอะไรไม่มีลูก
ลูกมึงอ่ะไอรินอุ้มอยู่มึงคุยกันนี่
หาย
ไปหมดมานี่แล้วพ่อรัวไปหมดเห็นไหมเรียกถูกชื่อด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าเตะยอดดังให้หรอกนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ย ชมพี่กูทำไมอ่ะมึงชมพี่ทำไมมึงชมมึงชมพี่มึงชมพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ขายก็ได้
ทำไม เวทไทย พี่ตั๊ดฟาแบงเลย เผาแม่งให้หมด
ไปเกิด ดี เอ็น เอ ได้เหมือนน้องหมูแพนด้าเลย
กดไปก็ไม่เจอ
สวัสดีตาตาหรือยัง
ตอน
ตาตาสวัสดีค่ะ
เออ
สามทุ่มแล้วเนี่ย
เอาแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เอามา
เออเออหวัด
ต้องมือสวัสดีหลานด้วย
เคหวัดดีไอ้หลาน
มาม่าหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว
หวัดหวัดดีไอ้หลานที่เลิฟ
อะไรอะ
เออเออเออเจริญพร
ไอ้เหี้ยได้ถอดแบบแม่ออกมาเลยอ่ะ
โอเคหวัดดี ดีมาก
เชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
นี่นี่นี่สีนี้นี่นี่
ติดไฟ
พวกเวรเลย
ไอ้พวกเวรนั่นมันด่า
เฮ้ยไอ้หลานเลิฟไอ้หลานเลิฟหลานเลิฟเอาขวดนมมาแทงไอ้คนที่มันลาดรถดิเร็วอย่าให้ถึงมือตาไป
เก๋ามากมั้ง
เร็วน่ะไอ้สามคนน่ะมันยืนอยู่อ่ะสี่คนเนี่ยไอ้สี่คนเสื้อเหลืองเนี่ย
แทงขอบก่อนปะแทงขอบแล้วทิ้งน้ำปะเอาปะ
แสดงความเป็นว่าเป็นหลาน
แล้วกูทิ้งน้ำ
กระทืบแม่งแล้วหม่องแท้ขอบแม่งทิ้งน้ำสัตว์ทิ้งน้ำเลยครับอะไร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 
ตาตา
เฮ้ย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 ตัวมันเล็กแทงไม่ได้เหี้ยตัวมันเล็กแทงไม่ได้เหี้ยตัวมันเล็กแทงไม่ได้ตัวมันเล็กแทงไม่ได้ไอ้บองหวดไปไอ้บองไอ้บองไอ้บอง
หลานเลิฟ
บูดบูดบูดโอ้ช้อนช้อน
ให้ล่วง
ไอ้บองตีมัน
เออเอามันให้ล่วงหลานหลานตาไหวหลานตาไหวเป็นไงเป็นไงหลานตาไหวเอามันให้ล่วงเอามันให้ล่วงเร็วเดี๋ยวให้รางวัลเอาน้ำแดงให้เร็ว
ตัวเล็กมันเกี่ยวกาดให้ไอ้บองไอ้บอง
แม่ตีไม่โดนด้วย
ก็ใช่ไงตีไม่โดน
มันเลยฟันทั่วเลยนะพี่ดูดิ
ไอ้เหี้ยแทงนะหาไอ้บองไอ้บองทำใจดีไว้น้องพี่ทำใจดีไว้น้องเลิฟทำใจดีก่อน
พี่ดูดิตัวใหม่มาแล้วอ่ะ
ตั้งใจดูตลอดเลย
ตัวใหม่มา
เหี้ยตัวใหม่มา
นินจาด้วย
เออตัวนี้ก็น่ารักนะมันดูแน่นๆดีนะ
บาลาจันดูดิ
หน้าโดนส้นตีนเนี่ยกระทืบให้หมด
ครับ
ครับ
ได้ทรงนี้ทรงเดียวบนผมลองครับบอกมาทุกทรงแล้ว
แต่งตัวอันนี้มัน
แต่ของลุงอะต้องแต่ของลุงอะต้องส่งลุงแม็ก
ใช่
หานะครับคุณหมอ
S
โอเครูปหล่อ
อันนี้ตัวผีชื่ออะไร
โอ้ย เออเออมันเคยเห็น
อันนี้ใครซันจิ
อ่าข่อยเคยลงนะหนุ่ม
มัน cover วันพีซ cover วันพีซไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมรอรอด้านหน้านะครับพี่ชาย
cover วันพีซไอ้เหี้ยชาลาเอ๊ชาลาไม่ใช่ไม่ใช่คนละเพลงคนละเรื่อง เอ้ยประตูนี่มัน
เอาเอาเอา นี่ในที่โจอยู่ข้างหลังอะ
ฮะเออเห็นแล้ว
โจอยู่ข้างหลังอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรวะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยผมโดนพี่
ฮะ
พี่ที่ผมอยู่บนฟ้าเมื่อกี้
ใครอะ
ไม่รู้ผมโดนละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วก็มาเด้ก็มาเด้มาเด้ มาเด้ อยากเจอวะอุ้ยอุ้ยชัดเลยชัดชัดชัด พี่ปโจ ผมอยากกระทืบไอตัวเล็กอะแต่ผมกระทืบมันไม่ได้อะมันชอบกัดแกล้งอะไอตัวเล็กๆน่ะไอตัวเล็กๆที่เขาถ่ายลงทวิตเตอร์น่ะเห็นป่ะ ไอตัวเล็กอะนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะไอตัวเล็กอะ
ต่อก่อนไอ้
พี่ปโจพี่ปโจต้องกลายร่างไปกระทืบพวกมันสองคนนะใช่ ตัวเล็กน่ะ
เนี่ยไปดูเด็กเวร
ไปดูดิเด็กเวนน่ะเด็กเวนน่ะ ใช่ พี่โมโจต้องเป็นหมาแล้วไปกัดมัน
ถูก
ใช่ เอาเสือเอาเสือ เสือชีต้า
ถูกแล้วก็ให้แบบไปขี่คอพี่เนียแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เนียแบบไปไปปล่อย
ถูกถูกใช่
มา
แล้วผมจะอุ้ม
มาเลย
โดนแน่ ไอเด็กทรพี
จะเป็นเสือแป๊บ
เจอกูแน่ ไอเด็กทรพีมันยังอยู่ปะวะ กูบอกนะเด็กไม่อยู่ มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
จบปูนมาเนี้ย
เดี๋ยวผมไอตัวเล็กอยู่ป่ะไอตัวเล็กสองตัวนั้นอ่ะ
อยู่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 
มันโดนกูแน่มันโดนกูแน่มันโดนกูแน่จริง มันโดนกูแน่ โดนกูแน่ เฮ้ย โอ้ โอเคเลย ดูจอเดี๋ยวผมจะอุ้มพี่ไป รอก่อน
มา
มันจะเจอกูแน่ขี่หลังขี่หลังขี่ได้ไหมขึ้นได้ไหม ขี่หลังได้ไหม นี่โอเคโอเค อ่าฮ่าฮ่า เจอกูแน่เจอกูแน่ ไหนหืม หืม ไหนว่าไอตัวเล็กตัวน้อยอ่ะอยู่ไหนตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยมันอยู่ไหนอ่ะ
เด็กครับตรงนี้
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ย
ไม่ตัวเล็กตัวน้อยตัวไหนอยู่ไหนตัวเล็กลูกมือลูกมืออยู่ไหน
หลานหลานหลาน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้นี่มาตัวใหม่เหรอเอาหมามากัดเหรอ
เอ้ยหลานไปไหนวะ
โธ่ หายไหนเลย
Game of Thrones ว่ะ
มีคนมาสู้เหรอมาสู้เหรอ
สวัสดีครับพี่ตัส
สวัสดีครับปีเตอร์
ปีเตอร์สวัสดีค่ะ
แม่งหายทีเนี้ย
เคียวกูดเมื่อวานไปเสนอราคาอะไรวะ
กัดเลยกัดถนนกัดไปเคียวกูด
เสนออะไรฟูลงฟูเหลี่ยมมาแลกคันนี้หมายความว่าต้องซื้อแสนเนี่ย ขายเอ้ย
เคียวกูดกัดเลยกัดถนนเลยโดนเรียบร้อย
เออ
เรียบ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ไม่เคียวกูดโดนตีวะทำไมไอตัวเล็กมันไม่โดนตีวะ
ไอตัวเล็กไม่โดนเคียวกุด
เคียวกุดโดนเลยอะคืออะไรไอตัวเล็กเฮ้ยไอตัวเล็กแม่งโกง
ไปเร็วจบคุณ
โจกเหรอ
อันนี้คันนี้แสนนะสี่แสน
คันนี้ยังไงก็รอดพี่ตา
ไงเล่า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 ตายตายโดนแดกตายโดนแดก
โดนแดก
โดนแดกโดนแดกเรียบร้อยมากันงานเจอเขี้ยวกุดกูเจอเขี้ยวกุดกูเป็นไง
เขี้ยวกุดเหรอ
นี่
ไม่น่ากุดนะพี่แทงไอ้กัดขนาดนี้อะพี่
เฮ้ย
นี่เป็นไง
ไอเสียบมันพูดไม่ดีอ่ะเขี้ยวกุดกัดเลยเสียบอ่ะ โดนได้เสียบ
โดน เสียบมึงโดน
เรียบร้อยเรียบเรียบร้อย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 
เป็นไงเป็นไง
เรียบร้อย
มีแอนิเมชันด้วย
เขี้ยวกุดกูโอเคเขี้ยวกุดสังหารโหดเรียบร้อยแล้วโอเคแยกย้ายได้จะทำดี โอเค
แยกย้ายสั่งแยกย้ายเลยเหรอ
ใช่นี่แหละ สมหน้ามือสมหน้า
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา